สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ค่อนข้างที่จะมีสัตว์มากมายหลายอย่างเลยนะครับ แต่จุดประสงค์ของเราก็จะมาดูราคาลูกป้อนของวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็นฤดูของนกแก้วลิงเน็ตนะครับ ซึ่งนกแก้วลิงเน็ตจะเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ
Wow.
เป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะก่อนที่จะรับชมผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในตลาดนะ ซึ่งคนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ ผมว่าจะไปหาราคาลูกป้อนของนกแก้วขนาดเล็กนะ ใครคิดออกว่านกแก้วขนาดเล็กคือสายพันธุ์อะไรกันบ้าง งั้นเราไปดูกันเลย อันดับแรกก็จะเป็นหงส์หยกนะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นเลิฟเบิร์ด ฟอร์พัดนั่นเอง จริงๆที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะมีสีพื้นฐานนะเพื่อนๆ สีพื้นฐานก็จะมีเขียวฟ้าเหลืองและขาวนะครับ ในส่วนของราคาตัวโตแล้วก็หลักร้อยนะเพื่อนๆ ในส่วนของลูกป้อนนกแก้วหงส์หยกนะเพื่อนๆ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทนะเพื่อนๆ แต่จะมีพวกสีพิเศษอยู่นะเพื่อนๆ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงขึ้นมาหน่อยนะเพื่อนๆ ในส่วนของนกแก้วเลิฟเบิร์ดซึ่งจะมีสีสันสดใสสวยงามมากๆนะเพื่อนๆ ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะจนไปถึงหลักพันเลยนะเพื่อนๆ ราคาเริ่มต้นของลูกป้อนก็อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปเลยนะเพื่อนๆ ผมจะบอกไว้นะเลิฟเบิร์ดน่ารักมากๆเลยนะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้เราก็จะมาปิดท้ายด้วยฟอร์พัดกันนะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปดูนกแก้วขนาดกลางนะ ในส่วนของราคาลูกป้อนฟอร์พัดนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทนะ สีธรรมดานะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆจะให้ดูไอ้แดงมาจากร้านนี้นะเพื่อนๆ ผมเพิ่งเลี้ยงได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว เขาเป็นกระรอกสวนนะเพื่อนๆ ราคาก็อยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปเก็บบรรยากาศข้างหน้าของจตุจักรนะ ซึ่งข้างหน้าของตลาดจตุจักรนี้จะเป็นโซนของปลาสวยงามปลากัด
Wow.
มีเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งอุปกรณ์ด้วยนะเพื่อนๆ แต่ข้างหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีพวกปลาคาร์ฟปลาสวยงามต่างๆที่ให้เราได้เลือกดูนะเพื่อนๆ
ซึ่งตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะเพื่อนๆ เวลาไหนที่ได้มาเดินตลาดจตุจักรจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ เราจะได้เดินดูสินค้าต่างๆมากมายที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนๆ ทั้งอาหารทั้งปลาทั้งเต่าทั้งหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆ นี่ไงตัวละหลักร้อยเองถูกๆ มีแต่ตัวน่ารักนะเพื่อนๆ
Wow.
เพื่อนๆต้องมาเดินดูกันแล้วมาเสาร์อาทิตย์นี้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็จะเป็นนกแก้วขนาดกลางนะเพื่อนๆ ข้างหน้าเราก็จะมี กรีนชีค ringneck แล้วก็ sun conure นะเพื่อนๆดูดิ น่ารักไหม
ครับเพื่อนๆในส่วนของนกแก้วขนาดกลางที่ผมได้ราคามาก็จะมี cockatiel sun conure green cheek ringneck สีเขียว แล้วก็ ringneck สีเหลือง eclectus จ่าดีน ฮันมาคอ แล้วก็ African grey นะเพื่อนๆ ในส่วนของลูกป้อนของนก cockatiel นี้ ราคาก็อยู่ที่พันต้นๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเพื่อนๆ เขาก็จะมีหลายสีมากๆให้เลือกนะเพื่อนๆ จะมีสีขาว สีเหลือง สีดำ ปนเหลืองนะเพื่อนๆ จะมีแก้มแดงๆ และมีหงอนตรงหัวจะน่ารักมากๆเลยนะเพื่อนๆ สำหรับใครที่ชอบนกแก้วที่มีหงอนและสามารถผิวปากได้ร้องเพลงได้นะ แต่จะขี้ตกใจมากๆนะเพื่อนๆมาผมเชื่อว่าหลายๆคนจะรู้จักเลยนะไอหัวส้มๆอยู่นี้จะเป็นพันธุ์ sun conure นะเพื่อนๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักแน่ๆ ราคาก็ไม่ขึ้นและไม่ลงนะเพื่อนๆ ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิมนะ แต่ผมบอกไว้เลยใครเอามาเลี้ยงจากบ้านเงียบๆไม่เงียบอีกต่อไปแน่นอนนะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นนกแก้ว green cheek นะเพื่อนๆ ซึ่งนกแก้ว green cheek นี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าจะมีทั้งตัวสีเขียวแล้วก็ตัวสีฟ้านะเพื่อนๆ สำหรับใครที่เรียกชื่อสีไม่ถูกผมก็จะมาบอกตรงนี้นะครับ ผมจะแยกหลักๆเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเราจะมาพูดในสีเขียวก่อน สีเขียวก็จะมี Yellow Side Normal Cinnamon Pineapple นะเพื่อนๆ ส่วนสีฟ้านี้ก็จะเป็น Blue Normal Blue Yellow Side Blue Cinnamon แล้วก็ Blue Pineapple นะ จริงๆมีหลายสีมากๆ แล้วก็ราคาก็ขึ้นอยู่ตามสีนะเพื่อนๆ ซึ่งจะเริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นต้นไปนะเพื่อนๆต่อมาก็จะเป็นลูกป้อนของนกแก้ว ringneck นะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้จะเป็นฤดูของนกแก้ว ringneck นะที่จตุจักรนี้มี ringneck ค่อนข้างมากแล้วก็หลายราคามากเลยนะเพื่อนๆ จากที่ผมได้เดินดูนี้ ราคาก็อยู่ที่พันต้นๆเองแต่ก่อนอยู่ที่ สองพัน นะตอนนี้อ่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ก็เลยราคาก็เลยตกลงมา ผมไปเจอร้านหนึ่งก็ หนึ่งพัน บาทนะเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาหนึ่งตัวด้วยแหละ ในส่วนตัวเหลืองๆอยู่นี้ก็เป็น ringneck เหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่จะเป็น ringneck สีเหลืองนะ ซึ่งราคาลูกป้อน ringneck สีเหลืองนี้ก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะเพื่อนๆ ringneck เขาจะพูดเก่งมากๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็จะน่ารักมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วที่สามารถพูดได้ก็ ringneck ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะเพื่อนๆ ต่อมาลูกป้อนตัวนี้สีเขียวๆอยู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆ ชื่อของเขาก็คือนกแก้วอิเล็กตัสนั่นเอง
Wow.
ซึ่งนกแก้วอิเล็กตัสเราสามารถแยกเพศได้ด้วยตาเปล่านะเพื่อนๆ เพราะตัวผู้จะมีสีเขียวส่วนตัวเมียจะมีสีแดง ราคาก็ อยู่ที่ เก้าพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่น เลยนะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นลูกป้อนของนกแก้วจ่าดินนะเพื่อนๆ ซึ่งนกแก้วจ่าดินนี้ราคาก็เริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นลูกป้อนของฮันมาคอนะเพื่อนๆ ราคาก็อยู่ที่ เก้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ เขาอยู่ในตระกูลมาคอที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนๆนะ สายพันธุ์นี้ก็จะตัวประมาณขนาดกลางนะเพื่อนๆ แต่ตัวอื่นก็จะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้เราก็จะมารู้จักกับ African Grey นะเพื่อนๆ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กลางๆนะเพื่อนๆ ส่วนลูกป้อนก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะเป็นนกที่ฉลาดที่สุดในโลกแล้วก็พูดเก่งมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนกแก้วที่สามารถพูดกับเราได้ African Grey ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เห็นลูกป้อนข้างๆของ African Grey อยู่นี้ก็จะเป็นนกแก้วกระตั้วนะเพื่อนๆ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกป้อนกระตั้วหงอนเหลืองหรือเปล่านะเพื่อนๆ ราคาก็อยู่ที่หลักหมื่นกลางๆเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งก็แพงในระดับหนึ่งนะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นราคาของนกแก้วขนาดกลางนะเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมก็จะไปหาซื้ออาหารให้กับ Birthday และ New Year ที่บ้านนะเพื่อนๆ จะเป็นพวกเมล็ดทานตะวันเมล็ดอาหารต่างๆมากมาย ซึ่งเรามาตลาดจตุจักรแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปในร้านอาหารของสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนๆ นี่จะมีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ จะมีเมล็ดทานตะวันข้าวโอ๊กหลายๆอย่างมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่สำหรับสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนๆ ผมก็อยากซื้ออยู่เหมือนกันแต่งบเราไม่ถึง
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ผมยังไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้นะเพื่อนๆ ก็จะซื้อไปหนึ่งถุงครับ เราจ่ายตังก็จะกลับบ้านกันนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่าผมแอบซื้อลูกป้อนของลิงเน็ตมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านของผมเลย จะรีวิวให้ดูแล้วก็การเลือกซื้อของลูกป้อนด้วยนะเพื่อนๆ
Two thousand years later.
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมได้ซื้อลูกป้อนนกแก้วลิงเน็ตมาด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมได้มาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เพื่อนเป็นไงกันบ้าง น่ารักกันไหม ผมซื้อมาตัวสีเขียวนะเพื่อนๆ ดูดิ น่ารักไหม ตาแป๋วเลยเห็นไหมเพื่อนๆ ในการเลือกซื้อลูกป้อนนกแก้วนะครับเพื่อนๆ ลักษณะโดยรวมรอบตัวเขาจะไม่มีขี้ติดนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของหัวจะงอยปากและตาจะไม่มีต จุดสีแดงหรือปากเบี้ยวหรือมีน้ำมูกนะ
เพราะว่าการที่ลูกป้อนมีน้ำมูกอาจจะเป็นหวัดมาจากร้านได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วลักษณะลำตัวกรงเล็บเราก็ดูเลยว่าเล็บครบไหม จะงอยปากสวยไหม แล้วก็กระเพาะพักอาหารเป็นยังไง ลูกป้อนย่อยดีไหมนะเพื่อนๆ ที่สำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆ ลูกป้อนตัวไหนที่เฉาๆไม่ร่าเริงนั้นอันตรายมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะลูกป้อนอาจจะป่วยมาจากร้านได้นะ
จริงๆเอาเขามาเราก็ไปเข้าคลินิกของสัตว์พิเศษได้นะเพื่อนๆ ไปตรวจสุขภาพน้องแล้วเอาน้องกลับมาเลี้ยงได้นะ แล้วที่อยู่ก็ควรสะอาดตลอดเวลานะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ มีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่